สนทนาสถาบัน
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะสนทนาสถาบันวันนี้ประเด็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะเปิดศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ธรรมศาสตร์ค่ะคุณพานุมาตรคะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววิทยากรของเราในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิลก ภิยโยทัยนะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
เริ่มแรกเลยนะคะต้องเรียนสอบถามท่านคณบดีก่อนเลยนะคะที่ มีการจัดการเปิดศูนย์ฝึกทักษะของการแพทย์ธรรมศาสตร์ค่ะอยากให้อาจารย์ได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการเปิดศูนย์ในครั้งนี้หน่อยค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ครับเราเพิ่งมีพิธีเปิดไปนะครับเป็น อาคารนะครับศูนย์ฝึกทักษะทางการแพทย์ธรรมศาสตร์นะฮะก็จุดประสงค์ก็คือเราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะการเรียนรู้นะฮะ ของทั้งนักศึกษาแพทย์ แพทย์ประจำบ้านนะฮะแพทย์ทั่วไปและบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆนะฮะให้ทันสมัยกับยุคปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี facility ต่างๆที่น่าจะต้องเรียกว่าเป็นเทรนด์ของการเรียนการสอนในอนาคต นะฮะก็อยู่ที่ตึกแห่งนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดประสงค์ตั้งต้นของเราเลยนะครับที่จะทำให้มี facility เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ได้มีการเรียนการสอนที่กว้างมากขึ้นนอกเหนือไปจากนักศึกษาแพทย์แล้วก็จะมี บุคลากรอื่นๆด้วยนะครับอันนี้คือ จุดประสงค์กว้างๆครับ
นะแล้วศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ธรรมศาสตร์แห่งนี้เนี่ยมีบริการด้านใดบ้างคะอาจารย์คะ
ครับก็ ศูนย์นี้นะฮะเป็นอาคาร8ชั้นนะครับก็จะตั้งอยู่ในบริเวณ ของคณะแพทย์จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นชั้น8เป็นศูนย์ประชุมนะครับซึ่งจะมีห้องประชุมใหญ่แล้วก็ห้องประชุมย่อยซึ่งอันนี้จะทำให้เกิด <coughs> การจัดกิจกรรมนะการประชุมวิชาการได้อย่างหลากหลายเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ได้ระหว่างสถาบันนะครับ แล้วก็ชั้นที่7เนี่ยเป็นศูนย์ฝึกสถานการณ์จำลองหรือว่า Clinical Simulation Center ซึ่งตัวนี้มัน เป็นตามชื่อเลยครับจะ Simulate ก็หมายถึงว่าจะ เป็นห้องที่จำลองจากโรงพยาบาลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ห้อง ฉุกเฉินจำลองห้องผ่าตัดจำลองห้องส่องกล้อง จำลองแล้วก็ห้องสวนหัวใจจำลองห้องคลอดจำลองเป็นต้นนะฮะซึ่งตรงนี้มันจะทำให้นักศึกษาหรือแพทย์เฉพาะทางเนี่ย ได้เข้า เทรนนะฮะในศูนย์นี้เปรียบเสมือนเข้าไปทำในโรงพยาบาลจริงนะฮะซึ่ง ในอดีตเนี่ยเราก็ จะใช้การเรียนรู้ในโรงพยาบาลจริงเป็นหลัก แต่ว่าปัจจุบันก็เนื่องจาก resource ก็อาจจะจำกัดมากขึ้นเพราะฉะนั้นการเรียนใน สถานการณ์จำลองเนี่ยก็จะเป็น เรื่องที่ เป็นเทรนด์ของอนาคตต่อไปนะครับยกตัวอย่างเช่นมีคนไข้ต้องมาฉุกเฉินมาปั๊มช่วยหัวใจนะเราก็จะมี
อืม
ทั้งห้องฉุกเฉินจำลองแล้วก็อาจจะมีหุ่นจำลองที่ สร้างในรูปแบบที่มีการตอบสนองเหมือนคนจริงได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ส่วน
ค่ะ
ชั้นจะไล่ชั้นไปให้หมดเลยไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
มีชั้น
อาจารย์ค่ะ
ได้ครับชั้นที่6เป็นศูนย์ฝึกทักษะทางคลินิกนะครับอันนี้ก็จะเป็น Clinical Skill Center ก็จะมีฝึกทักษะนะฮะอย่างเช่นทักษะการเจาะเลือด สวนปัสสาวะใส่ท่อช่วยหายใจนะฮะเราก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็มีหุ่นในการฝึกนะฮะ เป็นรูปแบบในชั้นนี้นะฮะ แล้วก็ชั้นที่5นะฮะเป็นศูนย์ฝึกทักษะทางการผ่าตัด ก็คือ Surgical Skill and Cadaveric Center นะครับอันนี้ก็ผ่าตัดจากศพเลยนะฮะก็ความหมายคือปกติจะมีอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมครับที่รู้จักกันดี
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นการเรียนแบบ ค่อยๆเรียนไปทั้งปีของเด็กปี2นะฮะนักศึกษาปี2โดยอาจารย์ใหญ่ก็จะแช่ฟอร์มาลีนเพื่อให้คงสภาพไว้ในการเรียนการสอนตลอดทั้งปี แต่ว่าในส่วน ศูนย์ฝึกทักษะการผ่าตัดเนี่ยจะต้อง ใช้อาจารย์ใหญ่ในอีกรูปแบบหนึ่งคือเหมือนกับ ท่านเพิ่งเสียชีวิตมาไม่นานนะก็จะมีเนื้อหนังที่เป็นสดอยู่ด้วยเทคนิคในการถนอม นะที่ทันสมัยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอก็สามารถจะมาฝึกผ่าได้ผ่ากระดูกผ่าตาผ่าไขสันหลังในสภาพที่ ร่างอาจารย์ใหญ่ใกล้เคียงกับคนปกติที่สุดนะฮะก็จะทำให้เพิ่มทักษะในการผ่าตัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนชั้นที่4กับ3นี่ก็เป็นทางจอดรถนะครับแต่ชั้นที่2เนี่ยก็เป็นศูนย์ ฝึกปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์นะครับอันนี้ก็เป็นอาจารย์ใหญ่ในรูปแบบที่เรารับทราบอยู่ก็คือ มีอาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษานะครับทั้งคณะแพทย์และคณะอื่นๆนะครับที่เรียน สามารถจะมาเรียนรู้นะตรงนี้เป็นกายวิภาคนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมไปด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะเป็นเรื่องของกายวิภาค ในระบบดิจิทัลนะครับซึ่งทำให้การเรียนรู้ เป็นไปอย่าง ทันสมัยสนุกสนานแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับส่วนชั้นล่างสุดเป็นชั้น กราวเนี่ยจะเป็นภาควิชานิติเวชสาขานิติเวชที่ เพิ่มของการ service ในเรื่องของการดูแลนิติเวชไปด้วยนะครับนี่ก็คือภาพรวมของทั้งตึกนะครับ
อืมค่ะโอ้เยอะมากเลยนะคะท่านอาจารย์คะก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเพิ่งเปิดไปไม่นานมานี้ด้วยนะคะหลังจากที่มีการเปิดศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ธรรมศาสตร์แล้วค่ะเราได้มีการใช้ประโยชน์ของศูนย์นี้ในด้านใดบ้างแล้วคะอาจารย์คะ
ครับ ครับก็ได้ใช้อย่างทั่วถึงนะครับยกตัวอย่างเช่นชั้น
อืม
ที่เป็นศูนย์ประชุมเนี่ยเราก็จัดการประชุมวิชาการไปแล้วในเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ ส่วนที่เป็นศูนย์
ค่ะ
simulation เนี่ย ก็จะมีกิจกรรมที่เข้ามาทำหลายกิจกรรมแล้วนะครับทั้งการสอนนักศึกษาแพทย์ประจำบ้านแล้วก็หน่วยงานอื่นที่มาขอใช้นะครับ ส่วน ทางศูนย์ฝึกทักษะทางคลินิกเนี่ยก็จะใช้ในการสอบด้วยนะครับสอบเด็กที่จะมาเรียนจบแพทย์อะไรนะฮะก็จะใช้ในการทดสอบว่ามีทักษะจริงหรือเปล่าก่อนออกไปปฏิบัติจริงนะครับ ส่วนเรื่องที่ศูนย์ฝึกทักษะการผ่าตัดในศพสดเนี่ยเราก็จัดไปหลายประมาณ 3-4 เวิร์กช็อปแล้วครับก็คือมีทั้งภายในภายนอกที่มาขอใช้นะครับเราก็จะมี facility ที่เพียงพอในการรองรับครับนะฮะอันนี้ก็ใช้น่าจะใช้ครบทุกจุดเลยครับ
ค่ะ และทีนี้ค่ะอาจารย์คะในส่วนของที่อาจารย์บอกว่ามีทั้งหน่วยงานภายนอกภายในเข้ามาขอใช้เนี่ยนะคะและในส่วนของประชาชนทั่วไปหรือว่าที่เป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนอะไรแบบนี้ค่ะถ้าจะขอเข้ามาใช้บริการเนี่ยจะสามารถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ของธรรมศาสตร์นี้ได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ได้ครับก็คือเราก็จะเปิดรับนะครับทั้ง หน่วยงาน ภายในมหาลัยนะฮะเป็นคณะแพทย์เองหรือคณะอื่นในสุขศาสตร์สังคมศาสตร์หน่วยงานภาครัฐภายนอกแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนภายนอกก็สามารถมาใช้ได้ที่ผ่านไปก็เคยมีนะในการฝึกเรื่องของ CPR การช่วยชีวิตนะฮะก็จะมีหน่วยจากองค์กรบริหาร ส่วนท้องถิ่นนี้ฮะก็จะมาใช้นะครับก็ จะเป็นการร่วมมือ ที่หลากหลายนะครับสามารถมีช่องทางติดต่อเข้ามาใช้ได้ครับยินดีครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะแล้วเราจะมีการแบบเป็นความร่วมมือกับ ความร่วมมือทางด้านการแพทย์ค่ะหรือว่ากับคณะแพทยศาสตร์ในแต่ละมหาวิทยาลัยนี้ยังไงบ้างไหมคะมีแผนหรือว่าหากว่าทางคณะเนี่ยต้องการจะเข้ามาหรือว่าเหมือนกรณีที่อาจารย์เพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
อ๋อครับก็ ตรงนี้ก็ยินดีนะครับกับหน่วยงานนะทางคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตในปัจจุบันก็มีความร่วมมือหนึ่งแห่งแล้วนะครับคือมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งอาจจะได้กล่าวนะครับแพทยสภาเพิ่งรับรอง ในการที่จะเปิด การเรียนการสอนแพทยศาสตร์บัณฑิตของมหาลัยเกษตรนะเป็นสถาบันที่ 26 ของประเทศเนี่ย
อืม
ก็จะรับเด็กในปีที่จะถึงนี้แล้วนะครับทางเกษตรก็ได้มาเยี่ยมชมแล้วนะครับก็คิดว่าคงจะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วยกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นการประโยชน์ของประเทศชาตินะครับทางเกษตรกับเราก็มีความร่วมมือกันแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะและในส่วนของทั้งความร่วมมือเองแล้วก็ตัวศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์นี้นะคะทางอาจารย์ดิลกเนี่ยมีความคาดหวังหรือว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมากน้อยแค่ไหนแล้วคาดหวังอย่างไรบ้างกับศูนย์ฝึกทักษะแห่งนี้คะ
ครับก็จริงๆในแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีจุดเด่นนะครับที่ มีทั้ง
ค่ะ
facility ที่อาจจะติดอันดับนะฮะบางอย่างอาจจะติดอันดับ1 ใน 3นะฮะที่ของประเทศด้วยซ้ำในความพร้อมนะฮะอย่างเช่นศูนย์ผ่าตัดศพสด ที่เรามีอยู่ประมาณ 20-30
ค่ะ
เตียงเลยนะฮะซึ่งถือว่าใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดนะฮะก็คาดหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทางสมาคมราชวิทยาลัยต่างๆนะครับ ในการมาใช้มากขึ้นนะครับซึ่งแต่ก่อนเราไม่ได้เปิดตัวเรื่องนี้นะฮะพอเปิดตัวก็มีหลายแห่งประสานเข้ามานั้นก็คาดหวังว่า จะใช้ได้อย่าง คึกคักนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นเงินของประเทศชาตินะครับถ้าเกิด
ค่ะ
หลายหน่วยงานรับทราบแล้วมาใช้นะฮะเราก็ จะให้ความร่วมมือเต็มที่แล้วก็คิดถึงภาพรวมก็คือมันก็จะ เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะฮะแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะแทนที่จะใช้เป็นที่ว่างเปล่าแล้วก็แต่ละที่ก็ อาจจะไม่ทราบ ไม่ได้ใช้หรือ จะพยายามไปสร้างเพิ่มเติมขึ้นโดยไม่จำเป็นอะไรนะฮะผมก็คิดว่าอาจจะสื่อสารก่อนว่ามีที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ยินดีในการต้อนรับทุกหน่วยงานครับครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่ามีการใช้ประโยชน์มีการทดลองใช้งานไปบ้างแล้วนะคะ อยากทราบถึงภาพรวมผลตอบรับค่ะจากนักศึกษาหรือว่าผู้ที่ได้มีส่วนในการใช้ตัวศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ธรรมศาสตร์ค่ะอาจารย์คะเขามีผลตอบรับอะไรยังไงกลับมาบ้างไหมคะ
ก็มีการประเมินความพึงพอใจนะครับ ก็อยู่ในแต่ละกิจกรรมก็อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากตลอดนะครับอันนี้ส่วนในเรื่องของหน่วยงานนะครับนอกจากยกตัวอย่างเป็นทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็ได้เชิญมาในตอนเปิด ทุกท่านก็สนใจครับก็ได้นัดหมายมาเยี่ยมชมอีกน่าจะช่วงกับ ครั้งสองครั้งนะเพื่อมาดูในรายละเอียดในการ ใช้งานจริงด้วยนะครับดู Explore ในแต่ละ facility เลยนะครับก็มีการเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับเป็นที่สนใจมากครับ
ค่ะ ค่ะและในส่วนของนักศึกษาของคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองล่ะคะอาจารย์คะเพราะว่าในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็มีโรงพยาบาลที่โด่งดังอยู่แล้วนะคะเป็นที่ยอมรับนับถือทีนี้พอมีศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ที่การันตีในเรื่องของฝีมือในการแพทย์ขึ้นมาอีกเนี่ยทางนักศึกษานะคะได้มีบทบาทหรือว่า ได้มีส่วนร่วมในการใช้ศูนย์ฝึกทักษะนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับจากนักศึกษาก็มีการตื่นตัวเป็นอย่างมากนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นใน กลุ่มที่จะจบไปเนี่ย <coughs> ก็มีบ่นเสียดายนะครับว่าไม่ได้ทันได้ใช้แต่ในกลุ่มที่จะขึ้นเนี่ยก็
ค่ะ อ๋อ
มาขอแบบไปเยี่ยมชมนะครับแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ที่พาไปสอนเนี่ยก็ กลับมาเล่าให้ฟังว่านักศึกษาก็ชื่นชมนะฮะเหมือนกับมีความภูมิใจนะครับที่ คณะเราได้ มีศักยภาพขนาดนี้นะฮะก็ถือว่าทำให้เด็กๆได้เรียนอย่างมีความสุขด้วยครับ
ค่ะ นะคะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกจุดมุ่งหมายแล้วก็เป็นความที่
ค่ะ
น้องๆนักศึกษาเองก็จะได้มีศูนย์นะคะในการฝึกทักษะการแพทย์ที่ทันสมัยแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครบพร้อมนะคะตื่นเต้นแทนเลยนะสำหรับทั้งน้องๆนักศึกษาแล้วก็ทั้งผู้ที่เข้าไปใช้บริการในที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ก็จากที่อาจารย์เล่ามาก็ได้มีการไปค้นหาข้อมูลด้วยนะคะเห็นภาพที่เป็นศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์เขากว้างใหญ่แล้วก็ทันสมัยนะคะอาจารย์ตอบโจทย์การฝึกทักษะการแพทย์แบบเต็มที่เลยในแต่ละชั้นที่อาจารย์เล่ามาไม่ว่าจะการแพทย์ในด้านต่างๆเนี่ยครบถ้วนเลยอยากให้อาจารย์ค่ะเป็นการแชร์หรือว่าเล่าบรรยากาศในการเรียนการสอนที่ผ่านมาหลังจากที่ได้เปิด
ครับ
ศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ไปแล้วค่ะอยากให้อาจารย์แชร์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็มีความคึกคักมากขึ้นนะครับอาจารย์ก็ เข้าไปศึกษานะครับในการดูนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีทำเวิร์กช็อปนะฮะ เรื่องของผู้สอนด้วยคือไม่ใช่ทุกท่านจะใช้เป็น ทันทีนะครับก็ต้องเรียนตรงๆเช่น
ค่ะ
simulation เนี่ยก็จะมีทั้งโปรโตคอล <coughs> อุปกรณ์ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับซึ่งอาจารย์ที่รับผิดชอบเนี่ยก็เคยไปดูงานต่างประเทศแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ก็ <coughs> ได้จัดเวิร์กช็อปขึ้นมาด้วยนะก็ในเดือน ที่ผ่านมานะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ มีการลงทะเบียนกันหลากหลายล้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ
ค่ะ
การเข้าไปใช้แล้วก็มี smart classroom อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็จะ
ค่ะ
มีการ train แล้วก็มีการจับจองกัน นะคึกคักมากนะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะฮะหมายถึงผู้สอนก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ น่าจะเขาเรียกว่ามี ความ active มากขึ้นนะผู้เรียนก็มีความภูมิใจแล้วก็ สดใสมากขึ้นในการจะเรียนรู้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นใน ช่วงที่เราเปิดมาในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์หมอค่ะฝากนะคะศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์ของธรรมศาสตร์แห่งใหม่นี้ที่เพิ่งเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะฝากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ทราบนะคะเพราะว่าท่านผู้ฟังตอนนี้ที่กำลังฟังอยู่เนี่ย น่าจะได้แบบว่าสนใจแล้วก็รู้แล้วล่ะว่าเรามีศูนย์ฝึกทักษะนี้ขึ้นมาใหม่นะคะแต่ว่าอยากจะให้ฝากเอาไว้ในช่วงท้ายนี้ด้วยค่ะอาจารย์หมอคะ
ครับก็ศูนย์ฝึกทักษะนี้เองนะฮะก็เป็นตัวแทนหนึ่งในวิสัยทัศน์ที่เรามองไปข้างหน้านะครับของคณะแพทยศาสตร์นะฮะที่เราจะพัฒนานะฮะการแพทย์ให้ ทันสมัยนะครับเราจะเชื่อถือได้นะฮะซึ่งมันจะสะท้อนจากการเรียนการสอนไปสู่การบริการ ให้กับผู้ป่วยในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่างที่ท่านพิธีกรพูดถึงตะกี้บอกว่าโรงพยาบาลก็มีชื่อเสียงมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาผลพวงหนึ่งก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเราก็ให้ความสำคัญนะฮะตั้งแต่พื้นฐานเลยของคุณภาพแพทย์ นะฮะไม่ว่าจะออกมาทำงานที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เองหรือออกไปภายนอกนะฮะ ก็เป็นแนวคิดของเราที่จะ ต้องทำให้ ท่านเหล่านี้เนี่ยมีทั้งความรู้มีความทันสมัยแล้วก็ ติดตามในสิ่งที่ก้าวหน้าได้อย่างทันท่วงทีเพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิต ที่ออกไปปฏิบัติงานเนี่ย ท่านเหล่านี้ก็จะได้ concept นี้ไปนะฮะเกิดการเรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะครับผลพวงสุดท้ายก็ จะทำให้คนไข้เนี่ยได้รับการดูแลรักษาอย่างปลอดภัยนะครับผมก็อยากให้แพทย์ธรรมศาสตร์เนี่ยได้กลายเป็น จุดหนึ่งคำหนึ่งนะครับที่ประชาชนคนไทยทั่วประเทศเนี่ยให้ความ เชื่อถือมั่นใจนะครับก็เป็นจากการทำงานต่างๆของเราที่เป็นพื้นฐานอันนี้นี่เองนะครับก็อยากจะสื่อสารอย่างนี้นะครับและส่วนในตัวตึกเองก็อย่าไปคิดว่าเป็นของใครนะครับจริงๆตรงนี้เป็น
ค่ะ
facility ที่จะทำให้แพทย์ โดยรวมของประเทศดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ทราบข่าวนะและมีความสนใจที่จะใช้ผมก็ยินดีนะครับ
อืม
เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยที่เรียนไปไม่ว่าจะเป็นศาสตร์หรือแพทย์ที่อื่นท่านมาใช้ สุดท้ายคนไข้ของท่านเนี่ยก็จะได้รับการดูแลที่ดีทันสมัยปลอดภัยในที่สุดนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ